สวัสดีครับ พบกับผมครับ คุณชายชาวไร่ครับ คลิปนี้นะครับ จะพามาชมครับ รถไถฟอร์ดไถมันครับ ไถแล้วไม่ได้เก็บไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ดูครับ ไถแล้วก็ยังตั้งเหมือนเดิมครับ ไถแล้วมีย้ายร่องนิดหน่อยครับ ไม่ได้เก็บไปด้วยไถไปด้วยนะครับ ไถไว้เลยครับ ไถได้ครับ ไม่เหยียบครับ ดูนะครับ ดูนะครับ แต่ละต้นครับ มีการย้ายนิดหน่อยครับ มาดูหัวมันนะครับ ว่าจะขาดไหมครับ นี่ครับ แล้วขาดแบบนี้ก็หัวมันก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ย้ายไปไหนครับ ตั้งเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เก็บนะครับ ในระหว่างไถครับ มาดูอีกต้นนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ย้ายไปไหนครับ แถวนี้ครับ เหมือนเดิมครับ มาถอนดูนะครับ ว่าหัวมันจะขาดไหมครับ นี่ครับ ไม่ขาดครับ ดูนะครับ สบายครับ ใช้รถไถฟอร์ด รถไถใหญ่เรานี่ครับ ไม่ขาด ไม่ได้เก็บครับ ขาดก็นิดหน่อยครับ ไม่ได้เก็บไปด้วย ไถไปด้วยนะครับ นี่คือไถไว้รวดเดียวเลยครับ เป็นแบบนี้ทุกสวนนะครับ ที่ผมไถนะครับ ดึงก็ง่ายครับ ไม่ได้ใช้แรงเยอะครับ นี่ครับ แต่ละแถวครับ ตั้งเหมือนเดิมครับ เวลาถอนก็ไม่ได้ออกแรงมากครับ จะเบากำลังคนครับ มาดูนะครับสำหรับอีกต้นนะครับ ผมจะถอนให้ดูครับว่ามันจะขาดไหมครับ นี่ครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่มีขาดสักหัวเลยนะครับ สบายครับ มันขาด มันก็ไม่ขาดครับ หัวมันก็ไม่เสียหายครับ ยังเหมือนเดิมครับ มาดูอีกเหง้านี้ครับ ว่ามันจะขาดไหมครับ ผมไม่ได้ออกแรงมากนะครับ ผมถอนครับ นี่ครับ ดูทางนี้ครับ นี่ครับ ผมจะถอนให้ดูครับ หัวยาวก็ไม่ขาดครับเนี่ย หัวยาวอยู่นะครับ ไม่ขาดครับ สบายครับ ตั้งเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ช็อตเด็ดต่อไปครับผม สวัสดีครับ